สวัสดีสวีเดทุกท่านนะวันนี้มาอยู่กับ Phylummaster Channel ฮ่าฮ่าเนี่ยก็จะทำการ craft นะครับ Works ใน part ที่ 4 กันเอง part นี้จะทำการเริ่มทำการเกษตรครับมา ก็หาไม้ติดตัวกันเลย ไม้แล้วก็มีประมาณนี้เดี๋ยว ผมแค่ต้องการทำการเกษตรนะไม่ต้องจำเป็นต้องการเอา seed ใน sapling มาเอาแต่ seed มานะครับ แล้วก็เอาหิน สองอันนะ สองอันซึ่งผมก็ทำการแยกอะไรอะตอนเล่นนอกรอบอะผมนี้จะบอกนะ ผมทำ trash ไว้ด้วย ซึ่งของที่ไม่จำเป็นโยนเข้าไปเลย ตกไปก็ช่างเถอะ ไม่รู้ ถ้าเกิดเราตกไปวันนี้ของให้เต็มตัวแน่ๆเลย เพราะของที่มันไม่จำเป็นก็ค่อนข้างจะเยอะตอนนี้ เอาอะไรที่มันจำเป็นมานะครับ มา แล้วก็เอา มาเหล็กมาสัก11อัน ไม่เดี๋ยวเอามา โอเค แค่นี้ครับ แล้วก็จะทำการ อะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะ จะทำการนะครับคราฟเป็นอันนี้ นะครับ เป็นที่ ขุดนี้นะครับ ก็พอทำได้นะครับเราก็จะคราฟเป็น bucket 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 ซึ่งตอนนี้เรายังไม่มีนะครับ เราจะยังไม่ทำอะไรนะ เขาเรียกว่าอะไรนะ ทำแบบว่ามีนั้นนะครับ แต่ก็จะทำอย่างนี้ไปก่อนนะครับ มาซึ่งแบบแปลนผมจะว่าจะทำตรงหลังบ้านดีไหมดีไหม หลังบ้าน ผมว่าจะตัดต่อบ้านเพิ่มทีหลังนะ แต่ก่อนนี้ก็ทำแค่นี้ก่อน ตรงนี้นะครับ จะทำตรงนี้นะครับ ซึ่งเป็นจุดที่ดีพอสมควรเลย ใช่ปะ ดูนี่ดูข้าวเรากำลัง เติบโตเจริญเติบโตนะครับ ก็ ต้องการมีข้าวนะ ถ้าเกิดอนาคตคิดดูนะครับว่าถ้าเกิดไม่มีอาหารกินน่ะจะเป็นยังไง ถ้าเกิดคิดถึงโมเมนะ ครับ มาก็ทำการนั่งเคลียร์ข้าวก่อนเลย ไม่มีทำนั่งเคลียร์ข้าวก่อนนะครับ นั่งเคลียร์ไป พอนั่งเคลียร์เสร็จแล้วก็ไปตักน้ำมาเลยว่ะ ตักน้ำตักเอาไว้ตักไม่ได้ ตักเข้าไปครับ พอได้นะครับ เราก็จะหาที่วางที่ปลูกดีๆ ซึ่งจะปลูกตั้งแต่ตรง ข้างๆว่านแหละดีสุดแล้วครับ ตรงนี้กัน โอเค นี่ก็จะเป็นคล้ายๆดงอะไรสักอย่างบ้านเรานะครับ มา ไปหาสักถังหนึ่งจะทำมาน้ำ infinity ได้นะแบบนี้ เป็นที่ยอมรับจากทุกคนนะครับแบบนี้มันทำได้จริง นะครับ มาก็จะทำฟาร์มอ้อยต่างนะครับ เริ่มทำการเกษตรนะฟาร์มนี้ ใช่ เดี๋ยว เรากดเข้าไปครับ กดเข้าไปนี่เสมอละ ซึ่งถามว่าฟาร์มผมจะทำยาวขนาดไหนล่ะจนกว่าผมจะพอใจนะเนี่ย ใช่อาจจะยาวไม่มากนะครับ นี่คือยาวไม่มากของผมนะ ประมาณนี้เลย น้ำไหลไม่ถึงมาไม่ถึงแล้ว เอามากดเข้าไป กดเข้าไป นะครับ กดเข้าไปเลย มาเลย มาเลย ครบแล้วครับ มา เดี๋ยวเก็บซีกัน นี่ก็คืออะไรนะ ฟาร์มข้าวผมนะ ซึ่งผมจะทำรั้วเลยดีกว่า มา ทำรั้วเลยนะครับ แต่ก่อนจะทำรั้วนั้น ผมขอไปทำฟาร์มอ้อยก่อนดีกว่า ซึ่งฟาร์มอ้อยค่อนข้างจะทำง่ายกว่าฟาร์มข้าวนะ เนาะ เอ้ย มีน้ำมีนี่นะ แค่ไปเอาอ้อยก็พอ เนี่ย อ้อยเราอยู่นะ ผมตรงนั้น ผมจะปล่อยไป มีแค่นั้นก็ช่างเถอะ อันนี้ก็เอาแค่นี้ก่อนนะครับ มีอ้อยอยู่3อันตอนนี้ เป็นต้นทุนแล้วครับ ซึ่งเป็นต้นทุนที่ถือว่าเยอะเหมือนกันนะ อันนี้ผมไม่ได้อะไรกับมันมากนะ แต่ก็เยอะ เดี๋ยวเอาน้ำจากตรงนี้ ไปปลูกที่ไหนดี ต้นอ้อยเรา ผมยังไม่ตัดหรอกเรื่องนี้ ตัดไปเลย มันเกะกะตาเรานะครับ เกะกะเรา นะครับ เกะกะ เกะกะ เกะกะเรานะวันนี้ เฮ้ย ตัดครับ ถ้าใครเบื่อก็ข้ามมาเลยนะ วันนี้ก็ ตัดเพื่อ ให้มันมีที่นะครับ มา ก็ทำหน่อยดี ทำตรงนี้ดีไหม ตรงนี้ ตรงนี้ดีกว่า มา ก็ทำนะครับ ทำอันนี้กัน อันนี้เล็กๆก่อนนะครับ อันเล็กๆก่อนนะครับ อันนี้ เริ่มทำการเกษตรแล้วก็มันไม่ต้องใหญ่มากเนาะตอนแรกๆ ใช่ปะ ก็เหมือนกับคลิปเนี้ย เริ่มทำการเกษตรเรา เอ้ย ผมได้เห็ดมาจากไหน อ๋อ จากการตักเอามั้ง ใช่ปะ ใช่ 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 นะครับ ใช่ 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 แล้วก็ทำการ นี่ดู ได้แล้วครับ ตอนนี้ เนี่ยคือสิ่งที่เราจะทำกันนะ ปลูกข้าว เดี๋ยวต้องไปตัดไม้เพิ่มนะตอนนี้ เดี๋ยว ตัดไม้เพิ่มใช่ไหม เราไปหาไม้กันนะว่าพอไหม ถ้าไม่พอคงได้ตัดไม้เพิ่มแน่ๆ ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่ค่อนข้างน่าเบื่อนะ ก็เตรียมไว้ดีกว่า เผื่อไม่พอ เอานี้เลยกัน เอ้ย เอานี้ไปด้วยเลยอะ มาครับ เดี๋ยวตอบโจทย์แล้วมาก มา โอเค โอเคครับ มาเลย เดี๋ยวมีอาหารในตัวไม่มี โอเค เอาอาหารมาด้วยเลยกันนะ เอาฟู้ดผมอยู่นี่ โอเค รู้สึกว่าป้ายนี่จะเป็นตัวที่ รกหูรกตาผมมากๆเลยนะ ใช่ รกมากๆครับป้ายเนี่ย ช่างเถอะเนาะ ช่างเถอะ ช่างเถอะ เอาไปไป โอ้ จะมืดแล้วเหรอ จะมืดแล้วเหรอ ฮะ จะมืดแล้วเหรอ จะมืดแล้วเหรอ ไม่ต้องการอะไรตอนมืดครับ เพราะว่าเผื่อครีปเปอร์ระเบิดบ้านเราที ก็ล่มจมเนาะ รู้ป่ะครับ ถ้าเกิดว่า เพราะว่าเนี่ยเป็นที่บางๆเนาะ ถ้าเกิดครีปเปอร์ระเบิดบ้านเราทีก็ ลาก่อยได้เลยครับ ลาก่อยบ้านเราได้เลย ครับ ไปสี่อัน อีกฝั่งนึงก็สี่อัน อันนี้พอครับ เชื่อผม อันนี้พอแค่นี้ ต้องคราฟเพิ่มนะ นี่ได้ละ มา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มาได้ครับ โอเค จะพอไหมเนี่ย ข้างละ 10 โอเค ผมคงจะต้อง เอาอันนี้ไปตัดด้วย โอเค ข้างละ 10ครับ โอ้ย อะไรวะ มา ข้างละ 10ครับอันเนี้ย ข้างละ 10นะครับ ข้างละ 10เนาะ เอ้ย จะปาทำไม เอาไม่พอเหรอ ไม่พอครับ บ้านละไม้เราไม่พอแน่ๆเลย เราไปตัดไม้กันเลยครับ ช่วงเวลาที่เราคอย ลืมไปมืดอยู่ นอนดีกว่า มาครับ ตอนนี้เราก็จะทำการตัดไม้ในรุ่งเช้าแล้วนะ มาตัดไม้เลย ยังไม่โตครับ อ้อยเรา มันไม่โตง่ายหรอกเนาะ โอ้โห ดูไม้เราไม่พอใช่ไหม เดี๋ยวถ้าเกิด 21 ช่างเถอะ น่าจะพออยู่ ถ้าเกิดทำประมาณนั้นเนาะ ขาดอีกไม่กี่อันนะไม้ เราตัดไม้ไม่พอจริงๆนั่นแหละ สำหรับอนาคตคงจะประมาทไปนิดนึง ตัดมาแค่นี้พอนะครับ ไม่สัก 3 ต้น อีกสัก 3 ต้นนะครับ ก็สัก 3 ต้น ขอสัก 3 ต้น 3 ต้นสุดท้าย โอเค ตอนนี้ แถวนี้ก็มีป่าไม้อุดมสมบูรณ์นะครับ เป็นหลังบ้านเลย ไม่ใช่หลังบ้านนี่ ข้างๆบ้านเรามีป่าไม้อุดมสมบูรณ์เนาะ ใช่ อันนี้ก็เหลืออีกต้นหนึ่งครับ อันนี้ไม่ใช่ต้นสุดท้ายนะ เหลือต้นหนึ่ง เก็บยังวะ เก็บไปใช่ไหม โอเคครับ มาเก็บเลย ไม่รู้ตอนนี้กี่ทุ่มแล้วนะ ใช่ ไม่รู้ ไม่รู้จริงๆ ไม่รู้ ไม่รู้ มา โอ โอ ช โอ ชอ มาแล้วก็ลงกันนะครับ มา รู้สึกว่าบ้านเราจะค่อนข้างโล่งนะตอนนี้ ซึ่งเราจะไม่ทำให้บ้านเราโล่ง เก็บ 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 เก็บมา นะครับ เราจะทำการทำให้บ้านเรามันมีสีสันมากกว่านี้ ใช่ มา มาเลย มา forest เราคงทำมันแน่ๆเลย ทำมันมัน นะครับ ได้แล้วครับ เอ๊บ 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 โอเคครับ มาอันนี้ก็ทำกันได้เรียบร้อยนะครับ มาลงเลย โอเคครับ รู้สึกตอนนี้น่าจะพอนะครับ ถ้าไม่พอคงได้คราฟใหม่นะ ได้ ผมหานี่วางก่อน วางก่อนนะครับ แล้วก็เอาอันนั้นเข้าไปที่นี่ โอเค เอ้ยมาแล้ว โอเค แล้วก็หาประตูที่เราจะวางครับ ซึ่งประตูจะวางนี้กัน ประตูมันต้องอยู่นี่ไม่ใช่เหรอ ผมลืมไปเลยว่า ต้องหาบล็อกอะไรมาวางไว้ตรงนี้ ช่างเถอะเอานี้เลย มาประตูเราครับ เอาตัวเรา จะพอหรือเปล่า ปัญหา คือจะพอไหมมันน่าจะพอนะ น่าจะนะ น่าจะนะ น่าจะพอนะครับ ขอให้พอเถอะ ถ้าไม่พอได้เสียเวลาคราฟใหม่แน่ๆเลย ไม่พอซะเมื่อไหร่ พอแน่ๆ หรือหมดพอดีวะ ถ้าจะหมดพอดีเนาะ หรือไม่มันมาเหลือครับ เหลืออยู่ แต่ก็ โอเค ค่อนข้างที่จะไม่น้อยเหมือนกัน โอ้ยลืมเอาทอสมาเลย โอ้ยลืมมาทอสมา อุชะกินอาหาร บำรุงสมอง ไม่รู้บำรุงสมองอะนะ มานี่คือฟาร์มเรา อยู่ใกล้ๆบ้านเราเลย โอเค ฟาร์มเลย เอ๊บเอ๊บเอ๊บ เป็นฟาร์มเล็กๆของเรานะครับ ทำเพื่อความสวยงามเท่านั้น ถ้าเป็นฟาร์มจริงอาจจะ มันอาจจะอลังการกว่านี้ฟาร์มจริงเรา นะครับ ซึ่งผมจะเนี่ย ทุกคนคงจะเบื่อน้ำใช่ไหม ที่มันอยู่นะ เอ้ย แต่มันก็มีประโยชน์เนาะ ถ้ามาปั๊มน้ำเรา แต่ก็แถวบ้านเราก็มีไม่ใช่เหรอ งั้นก็ดีเนาะ ซึ่งตรงนี้จะไร้ประโยชน์ไปเลย ใช่ปะ นั่นแหละ แล้วก็จะเอาอันเนี้ยมาทำเป็นอันนั้นครับ สแลบเพื่อมากั้น กั้นทางครับ แต่ก่อนทำเป็นสแลบเราขอทำเป็นอันนี้ก่อน ปลูกพืชก่อนนะครับ ปลูกพืชไปนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะเยอะ ไม่พอหนึ่ง แถวหนึ่ง24เป็น48แต่ว่ากำไรครั้งละก็48ก็ถือว่าเยอะนะ เยอะพอสมควร ทำสแลบ เอาใช่ปะพอปะ น่าจะพอนะครับ ก็ทำการวางเปลี่ยนสลับกับเนี้ย สลับเปลี่ยนนะไม่ใช่เปลี่ยนสลับ สลับเปลี่ยนเนาะ เอ้ย เดี๋ยวเปลี่ยนสลับนะฮะไอ้สลับเปลี่ยน ชอบพูดผิดนะ คือไม่รู้ทำไมเหมือนกัน คือไม่รู้ความหมายของคำที่ตัวเองพูดนั่นแหละ สลับเปลี่ยนเปลี่ยนสลับ ซึ่งการที่ทำอย่างนี้เวลาเราอันนี้มันจะไม่พังนะวันนี้ ใช่ มันจะไม่พัง จะบอกว่าพอดี พอดีครับ รู้สึกว่าช่วงนี้เรากำลังเป็นคนที่กำลังเป๊ะพอสมควร ที่เหลือก็ทอนมาปักนะครับ ใกล้จบในคลิปนี้ ใกล้จบแล้ว เดี๋ยวผมหาทอสมาก่อน รู้สึกว่าทอสจะอยู่ช่องโคใช่ไหม เนี่ยช่องโคจะมีทอสทับ เพราะว่ามันก็เป็นทอสเนาะโค เอ้ย เอาทอสเอาโคมาด้วยเลยเดี๋ยว ชาโคมาด้วยเลยนะครับ เอาเก็บ sapling ก่อน นิดนึงครับ เก็บ sapling นิดนึง นิดนึงนะครับ ไอ้ sapling and seedling แล้วก็จะมี thing from natural ครับ ซึ่งเป็นอะไรก็ตามที่ผมยังไม่ได้เขียนตอนนี้นะ ซึ่งมันมาจากธรรมชาตินะ ก็จะใส่นี้ไปนะครับ นะ ช่างเถอะใส่เข้าไปเลย ที่จริงมันควรจะเป็น seed and sapling นะ ช่างเถอะ ค่อยมาเก็บทีหลังแล้วกันนะครับ มา ก็ใกล้ถึงเวลาที่จะจบคลิปนี้แล้ว ทำการเกษตรเรา ก็รุ่งเรืองนะครับ ปักทอดแค่นั้นแหละ ก็จบไปเลย เริ่มทำการปักทอด ปักทอด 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 เอาปักทอดไว้ ปักทอดครับ ไม่ให้มอนเกิด ปักทอดครับ ปักทอด ปักทอดครับ ปักทอด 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 เออ มาครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงนี้ครับ สำหรับเพื่อนคนไหนที่ชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์ กดติดตาม กด subscribe ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดแชร์นะครับ ซึ่งผมว่าตอนนั้นอ่ะ ผมจะเอามาทำเป็นอะไรนะ วางนะครับ เล่นตอนเล่นนอกรอบแล้วเก็บของทีหลังครับ มาครับ ขอจบเพียงนี้ครับ จริงๆนะครับ บ๊ายบาย